สุดทึ่งโรงแรมแชงกรีลาเชียงใหม่ ตั้งกำแพงกันน้ำท่วมแห่ชื่นชมเตรียมพร้อมดีมากค่ะ จากสถานการณ์น้ำท่วมจังหวัดเชียงใหม่เป็นบริเวณกว้าง โดยเฉพาะพื้นที่ที่ติดกับริมแม่น้ำปิงทั้งสองฝั่ง ซึ่งระดับน้ำในแม่น้ำปิงสูงถึง 5.2 เมตร ทำให้น้ำป่าไหลบ่าเข้าท่วมตลาดวโรรสหรือกาดหลวง ตลาดเมืองใหม่ บ้านเรือน อาคารพาณิชย์ โรงแรมที่พักต่างๆ ค่ะ โดยบางแห่งระดับน้ำสูงจนถึงระดับอกประชาชนได้รับความเดือดร้อนกันเป็นจำนวนมาก แม้จะกั้นกระสอบทรายแล้วแต่ก็ไม่สามารถต้านทานน้ำมวลได้ อย่างไรก็ตามในโลกออนไลน์ต่างแชร์ภาพของโรงแรมแชงกรีลาเชียงใหม่ ซึ่งตั้งอยู่บนถนนช้างคลานอำเภอเมืองเชียงใหม่ใกล้กับริมแม่น้ำปิงที่วางระบบป้องกันน้ำท่วมได้เป็นอย่างดีค่ะ โดยใช้กำแพงกันน้ำท่วมตั้งบริเวณหน้าโรงแรม ส่วนภายในยังมีระบบระบายน้ำป้องกันน้ำทะลักอย่างในท่อด้วย ทำให้น้ำไม่สามารถเข้าท่วมภายในโรงแรมได้ ขณะบริเวณโดยรอบถูกน้ำท่วมทั้งหมด อีกทั้งยังมีรถใหญ่คอยรับส่งลูกค้าของโรงแรมและคอยช่วยเหลือประชาชนด้วย ทำให้มีเสียงชื่นชมกันเป็นจำนวนมากถึงวิธีการเตรียมพร้อมรับมือค่ะ